กุมารทองเนื้อดินเจ็ดป่าช้า ตะกรุดหนังเสือ ตะกรุดสามห่วง และสีผึ้งของหลวงพ่อเต๋คงทอง วัดสามงามที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังอย่างน่าเหลือเชื่อ หลวงพ่อเต๋คงคะสุวรรณโน แห่งวัดสามงาม จังหวัดนครปฐม ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ณ บ้านสามงาม หมู่ที่สี่ ท่านเป็นบุตรของนายจันและนางบู สามงามน้อย ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดารวมเจ็ดคน เป็นชายสามคน หญิงสี่คน ท่านเป็นบุตรคนที่ห้า พออายุได้เจ็ดปี ลุงของท่านซึ่งบวชอยู่ที่วัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร ชื่อว่าหลวงลุงแดง ท่านเป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในขณะนั้นรูปหนึ่ง ท่านได้ไปเยี่ยมที่บ้านสามงาม ได้พบหลานชายจึงได้ชวนให้ไปอยู่ด้วยกันที่วัดกาหลง เพื่อจะได้ศึกษาเล่าเรียนหนังสือธรรมะและเวทมนต์คาถา ท่านได้ไปอยู่เป็นเวลาสามปี จนสามารถอ่านออกเขียนได้เป็นอย่างดี จึงได้กลับมาบ้านเกิด พออายุสิบห้าปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดสามงาม ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยมีหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงลุงแดงท่านเป็นผู้สนใจในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ท่านเห็นว่าบ้านสามงาม ควรจะมีวัดวาอารามสำหรับให้พระภิกษุและชาวบ้าน ได้ประกอบกิจทางพระพุทธศาสนา จึงได้ชักชวนหลานชายให้ไปสร้างวัดที่บ้านดอนตูม ห่างจากบ้านสามงามประมาณสามกิโลเมตร หลังจากนั้นท่านก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยอยู่กับหลวงลุงแดง พร้อมกับการสร้างวัดใหม่ไปพร้อมๆกัน รวมทั้งได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาอาคมเพิ่มเติมจากหลวงลุงแดง สำหรับหลวงลุงแดงท่านเป็นพระเถระ ที่มีความเชี่ยวชาญพุทธคม ทั้งทางด้านเมตตามหานิยม และอยู่ยงคงกระพันชาตรี ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายหลายคน อีกทั้งหลวงพ่อเต๋ยังมีศักดิ์เป็นหลานของท่าน จึงได้รับการถ่ายทอดวิชามาอย่างไม่มีการปิดบังอำพราง ต่อมาพศสองพันสี่ร ร้อยห้าสิบสี่ พอท่านมีอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี จึงได้ทำการบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยมีพระครูอุตรการบดี หรือหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเป็นพระอุปัชฌาย์ พระสมุเทศวัดทุ่งพะกูดเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการจอมวัดลำเหยเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้รับฉายาว่าคงทอง ต่อมาภายหลังได้เปลี่ยนเป็นคังคะสุวรรณโน แต่ชาวบ้านยังคงเรียกท่านติดปากว่าคงทอง สำหรับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกพระอุปัชฌาย์ของท่านนั้น ท่านเป็นพระเถระผู้ทรงเกียรติคุณ ชื่อเสียงโด่งดังมากในฐานะพระเกจิอาจารย์ ที่มีพุทธาคมเข้มขลังในขณะนั้น ต่อมาไม่นานหลวงลุงแดงได้มรณภาพลง ก่อนมรณภาพท่านได้ฝากวัดสามงามให้หลวงพ่อแต ดูแล จากนั้นท่านก็เริ่มออกธุดงค์ระหว่างพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า จนถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นเวลานานถึง สิบเจ็ด ปี รวมทั้งได้ศึกษาวิชาอาคมเพิ่มเติม หลังจากหลวงพ่อทา มรณภาพแล้ว ท่านได้เดินทางไปขอศึกษาวิชา เพิ่มเติมกับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง แล้วจึงออกธุดงค์ไปในที่ต่างๆ ขณะที่ออกธุดงค์ท่านก็จะแลกเปลี่ยนวิชาและศึกษาวิชาเพิ่มเติมกับพระอาจารย์อื่นๆอีกมากมาย มีทั้งพระสงฆ์และฆราวาส อาทิหลวงพ่อกรวัดบ่อตะกัว นอกจากนี้ท่านยังเดินทางไปเรียนกับพระอาจารย์ทางจังหวัดพิจิตรอีกหลายรูป และอาจารย์ฆราวาสที่เป็นชาวเขมร เคยเป็นอดีตแม่ทัพเขมร หลวงพ่อเต๋ได้พบอาจารย์ท่านนี้ที่เขาตะลุงจังหวัดกาญจนบุรี เป็นอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือมาก ในสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่ ท่านจะทำการไหว้ครูเขมร คนนี้มิได้ขาด ภายหลังท่านกลับมาพำนักที่วัดสามงามได้สามปี ท่านได้ทำการสร้างวัดสามงาม ต่อจากหลวงลุงแดง ที่ได้ฝากฝังเอาไว้ให้ท่านสร้างต่อก่อนจะมรณภาพ สมัยก่อนอุปกรณ์การก่อสร้างต่างๆ หาได้ยากมาก เรื่องไม้ที่จะนำมาสร้างวัดต้องเข้าไปเอาในป่าลึก กว่าจะได้ไม้มานั้นแต่ละเที่ยวยากลำบากมาก และต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสาม เดือน และการนอนป่า หลวงพ่อเต๋ ก็มักจะใช้การตัดต้นไม้ใหญ่เป็นที่พำนักอาศัย การเดินทางไปตามถิ่นต่างๆก็เพื่อประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา ท่านจึงไม่กลัวต่อภยันตราย ทั้งเสือช้างอันเป็นสัตว์ป่าที่ดุร้าย ตลอดจนสิ่งแวดล้อมภายในป่าที่เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีในการตัดไม้ ที่จะนำมาก่อสร้างปฏิสังขรณ์วัดของท่าน บางครั้งถึงกับอดน้ำ นับว่าเป็นความอุตสาหะมานะอันแรงกล้า หาที่เปรียบไม่ได้ ท่านเป็นพระนักพัฒนาที่หาตัวจับยาก ท่านได้สร้างสถานีอนามัย บ้านพักนายแพทย์และพยาบาล โรงเรียนประถมและมัธยม สถานีตำรวจถนนหนทาง ขุดบ่อน้ำบาดาลเป็นต้น หลวงพ่อเต๋เป็นผู้ประกอบด้วยความเมตตาปราณี ท่านจะให้ความรักความเมตตาแก่ศิษย์ทุกคน โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง นอกจากนี้ท่านยังให้ความเมตตาต่อสัตว์เลี้ยง ได้แก่วัว ชะนี นก สุนัข แมว และไก่เป็นต้น ก่อนที่ท่านจะฉันภัตตาหาร ท่านจะต้องให้ข้าวสัตว์เหล่านี้ก่อนเป็นอาจิน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดสามงาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้รับการแต่งตั้งให้ท่านรักษาการในตำแหน่งเจ้าคณะตำบล การสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อเต๋ท่านสร้างไว้หลายแบบ มาตั้งแต่ครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง มีทั้งแบบพระเนื้อดิน เนื้อผง เนื้อว่าน เหรียญรูปเหมือน พระกิ่ง รูปหล่อ เหรียญหล่อ และเครื่องรางของขลัง ตะกรุดหนังเสือตะกรุดสามห่วง และสีผึ้งเป็นต้น แต่ละอย่างล้วนมีอภินิหารเป็นที่ประจักษ์และเล่าขานกันมาจนทุกวันนี้ พระเครื่องของท่านจะเน้นเรื่องพุทธคุณ เพราะท่านตั้งใจสร้างให้บูชาติดตัวเพื่อป้องกันภัยต่างๆ มีทั้งทางมหาอำนาจเมตตามหานิยม แคล้วคลาด เนื้อพระส่วนมากเป็นแบบเนื้อดินผสมผงปนว่าน เนื้อดินอาถรรพ์ที่นำมาจัดสร้างวัตถุมงคล ได้แก่ดินโป่งเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดป่าช้า ดินขุยปูเป็นต้น ผสมลงไปในพระทุกพิมพ์ ด้านหลังองค์พระจะประทับชื่อหลวงพ่อเต๋ กดลึกลงไปในเนื้อพระ วัตถุมงคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับท่านมาจนทุกวันนี้คือกุมารทอง ตำราการสร้างได้จากหลวงลุงแดง ประกอบด้วยดินโป่งเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดป่าช้า ดินขุยปูเป็นต้น แล้วนำมาปั้นเป็นกุมารทอง แจกชาวบ้าน นำไปไว้เป็นเครื่องคุ้มครอง เพราะดินดังกล่าวจะมีเทวดารักษา จึงมีความศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อเต๋ปั้นแล้ว จะเอาวางนอนไว้ แล้วจึงทำการปลุกเสกให้ลุกขึ้นมาเอง ตามตำรากุมารทองนี้ นิยมกันมากใครได้ไปบูชามักจะมีเรื่องเล่าสู่กันฟังเป็นที่อัศจรรย์ ทำรายได้มหาศาล สามารถขออะไรสำเร็จทุกอย่าง และเป็นที่ศรัทธาอย่างสูงของประชาชน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า หลวงพ่อเต๋ท่านได้จัดสร้างพระเครื่อง เนื้อดินพิธีใหญ่อีกครั้ง เพื่อฉลองอายุครบห้ารอบ เนื้อดินที่ใช้ ยังได้นำดินทวารวดี ที่ชำรุดหัก และผงว่านผสมลงไปด้วย สังเกตเนื้อองค์พระเมื่อเผาแล้ว เนื้อดินจะนุ่มเมื่อถูกเหงื่อถูกสัมผัส จะปรากฏมวลสารและว่าน และดูเก่ามาก พิมพ์ที่จัดสร้างมีดังนี้ หนึ่ง พระรูปเหมือนซุ้มเรือนแก้ว สอง พระปกโพใหญ่ สาม พระปกโพเล็ก สี่ พระตีกายหรือพระสาม ห้า พระทุ่งเศรษฐี พระเครื่องเนื้อดินสี่พิมพ์แรกด้านหลังจะมียันอักขระนูน เรียกว่ายันสามง่าม เนื่องจากด้านหลังมีรูปตรีเป็นสัญลักษณ์ของวัดสามง่ามนั่นเอง ส่วนพระทุ่งเศรษฐีด้านหลังมียัน และชื่อฉายาคงทองกดประทับลึกลงไปในเนื้อ วัตถุมงคลที่ท่านสร้างและปลุกเสก มีหลายรุ่น โดยเฉพาะกุมารทองเนื้อดินเจ็ดป่าช้า และตะกรุดชนิดต่างๆของท่าน จะได้รับความนิยมมากเป็นพิเศษ วัตถุมงคลชนิดอื่นๆเช่นเหรียญพระเนื้อผงพระเนื้อดิน พุทธคุณที่เล่าสืบทอดกันมา พุทธคุณในวัตถุมงคลของท่านเด่นทางเมตตามหานิยม หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามง่าม ท่านได้ มรณภาพลงโดยอาการสงบ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รวมสี่อายุได้ แปดสิบ ปี หก เดือน สิบ วัน พรรษาที่ ห้าสิบเก้า ปัจจุบันทางวัดยังคงบรรจุสังขารของท่านไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหา รวมทั้งผู้ที่เคารพศรัทธาได้ไปกราบไหว้บูชาจนทุกวันนี้ พระเครื่องต่างๆท่านได้สร้างไว้หลายรุ่นด้วยกัน ส่วนใหญ่นั้น คนจะเน้นไปทางเครื่องรางของท่านซะมากกว่า เช่นตะกรุดหนังเสือ ตะกรุดสามหู แหวนพิรอด กุมารทอง และอื่นๆ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว วัตถุมงคลประเภทเหรียญรูปเหมือนของท่าน ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่ลูกศิษย์ลูกหายอมรับและประจักษ์ให้เห็นอย่างกว้างขวางในความศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่ต่างกับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเต๋นั้น เหรียญเนื้อเงินจะมีการผสมเหรียญกระสาบเก่า ไม่ว่าจะเป็นเหรียญสมัยรอห้าลงไปด้วย โดยหลวงพ่อเต๋ท่านจะจานเหรียญเหล่านี้ลงไปหลอมก่อน ที่จะปั๊มเหรียญออกมา อิทธิฤทธิ์กุมารทอง หลวงพ่อเต๋คงทอง เรียกทรัพย์ร่ำรวยเงินทอง มีเมตตามหานิยม ใครมีไว้ครอบครองรวยไปเฮงเฮง กุมารทองเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณ โดยกุมารทองนั้นเป็นวิญญาณของเด็ก ผู้ชาย หากเป็นเด็กผู้หญิงจะเรียกว่าโหงพราย สามารถแสดงตัวตนให้คนในบ้านเห็นเป็นรูปเป็นร่าง หรือผู้อื่นเห็นกุมารทอง สามารถบันดาลโชคลาภเงินทอง มีเมตตามหานิยม และยังเป็นมหาเสน่ห์นิยมบูชาไว้ที่บ้าน ร้านค้า เพื่อเฝ้าและปกป้องเมื่อยามมีภัย ที่สำคัญช่วยค้าขาย เป็นความเชื่อของคนไทยในเรื่องจิตวิญญาณ กุมารทองปัจจุบันนิยมสร้างในลักษณะเด็กไว้ผมจุก นุ่งโจงกระเบนอย่างโบราณ กลายเป็นเครื่องราง ต่อมาสถานภาพทางสังคม และวัฒนธรรมพัฒนาเปลี่ยนไป ไม่สามารถสร้างกุมารทองจากศพทารกจริงๆได้ จึงได้มีการดัดแปลงกรรมวิธีการสร้างกุมารทองขึ้นมา อย่างไรก็ตามกุมารทองเป็นของขลังมาตั้งแต่โบราณ มีความเชื่อมาอย่างยาวนาน ในตำนานกุมารทองในวรรณคดี เรื่องขุนช้างขุนแผน กล่าวถึงกำเนิดกุมารทองไว้ว่า ขุนแผนจับได้ว่านางบัวคลี่คิดที่จะวางยาฆ่าตน จึงได้ลงมือฆ่านางบัวคลี่เสียก่อน จากนั้นได้ทำการผ่าท้องเอาเด็กในครรภ์ซึ่งเป็นเด็กชายที่เกิดจากตนและนาง มาทำเป็นกุมารทอง โดยนำศพเด็กมาทำพิธีย่างและปิดทองคำเปลว กลายเป็นผีกุมารทอง แล้วห่อผ้าไว้ กุมารทองจึงเป็นสิ่งสำคัญต่อขุนแผน เพราะกุมารทองเป็นบุตรชายคนหนึ่ง จัดว่าเป็นของวิเศษอย่างหนึ่ง สันนิษฐานว่าได้รับความนิยมมาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี มาในสมัยปัจจุบันก็ยังมีผู้คนนิยมและเลี้ยงกุมารทอง จึงได้มีการดัดแปลงกรรมวิธีการสร้างให้รวบรัดเหมาะสมเข้ากับยุคสมัย ปัจจุพุทธคม ปลุกเสกด้วยเวทวิทยาตามตำรา กลายเป็นเครื่องรางของขลังที่ทรงอานุภาพและมหิทธานุภาพ กุมารทองที่ได้รับความนิยมเนื่องจากมีประสบการณ์มากมาย กุมารทองที่ได้รับความนิยมสูงและมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ คือกุมารทองของวัดสามงามหรือวัดอรัญญิการาม ตำบลสามงาม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม จัดสร้างโดยหลวงพ่อเต๋คังคะสุวรรณโน หรือพระครูภาวนาสังวรคุณ ผู้เป็นปฐมบทสร้างกุมารทอง และผู้ที่สืบทอดต่อ หลวงพ่อแย้มฐานยุตโต หรือพระครูประยุทธ์นวการ ซึ่งหลวงพ่อเต๋คงทอง ได้ศึกษามาจากหลวงพ่อแดง ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุง โดยเตรียมมวลสารที่เตรียมไว้ แล้วนำมาบด นำไปตากแห้ง แล้วนำมาเข้าเตาเผาให้แห้งอีกครั้ง พอได้ฤกษ์ที่กำหนด ก็นำดินมาปั้นเป็นกุมารทอง มาประกอบพิธีปลุกเสกด้วยการประจุพระเวทวิทยาคมที่เข้มขลัง ด้วยเอกอุตามตำรากำหนดจิตตั้งธาตุ ด้วยอาการสามสิบสองให้มีตัวตนบังเกิดเป็นกุมารทองอันสมบูรณ์ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกิจดาพินิหาร ตามตำราต้องปลุกเสกให้ครบหนึ่งพรรษาก่อน ให้ผู้มีความศรัทธานำไปเลี้ยงดูบูชา ให้ช่วยเหลือตามความประสงค์ เหตุปาฏิหาริย์ที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ และยังเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เมื่อบูชากุมารทอง ต้องเอาใจใส่เสมือนว่าผูกพัน ระหว่างจิตของผู้เลี้ยงกับวิญญาณกุมารทอง ต้องการเอาใจใส่ให้มันดูแลรักษา พูดหยอกล้อเหมือนกับเลี้ยงดูลูกหรือเด็กเล็กคนหนึ่ง ซึ่งจะให้คุณวิเศษครบทุกด้าน ทั้งโชคลาภเมตตาค้าขายเฝ้าทรัพย์สิน บ้านเรือน และคอยเตือนภัย อย่างไรก็ตาม คุณวิเศษทั้งปวงเหล่านั้นจะบังเกิดได้หรือไม่ ช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ เช่นดวงชะตากรรมเก่า และจังหวะโอกาสซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน ล้วนเป็นปัจจัยส่งผลกระทบทั้งสิ้น มีความศรัทธาเชื่อมั่นเป็นสิ่งดี แต่อย่าให้ถึงขั้นงมงาย ควรยึดเป็นขวัญกำลังใจในการประกอบสัมมาอาชีพ สามสิบสาม ปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม ที่มีปาฏิหาริย์ความสามารถมากมาย โดยมีผู้เคยรวบรวมไว้เป็นข้อๆดังนี้ หนึ่ง ท่านเชี่ยวชาญการเล่นแร่แปรธาตุ ผสมมวลสารแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นผงพราย มวลสารอาถรรพ์ หรือว่านมหาเสน่ห์ ท่านเป็นพระสงฆ์องค์แรกที่สำเร็จวิชาผงพรายกระดูก และมวลสารอาถรรพ์อื่น แล้วท่านเป็นผู้สร้างก่อนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สอง ท่านเชี่ยวชาญการดัดแปลงผสม และคิดค้นยันใหม่ๆ สาม ท่านสามารถตั้งธาตุปลุกเสก สร้างดวงจิตให้กับกุมารและนางกวักศักดิ์สิทธิ์เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย สี่ ท่านสามารถแปลงกายเป็นเสือได้ มีลูกศิษย์วัดในอดีตยืนยันว่าเคยเห็นท่าน สามารถกำหนดจิตกายร่างเป็นเสือโคร่งได้จริง ห้า ท่านมีสุดยอดวิชาเมตตามหานิยม หก ท่านสามารถใช้มือเปล่าๆโบกให้ฝนตกลงมา ดับไฟที่ตลาดมหาชัยได้ เจ็ด ท่านสามารถอ่านจิตและความนึกคิดของบุคคลอื่นได้ แปด ท่านล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้และมักจะเตือนศิษย์ให้ระวัง เก้า ท่านสามารถบอกเลขหวยให้ศิษย์ได้อย่างแม่นยำ สิบ ท่านสามารถหยิบของในย่ามออกมาแจกศิษย์แบบไม่มีหมด สิบเอ็ด ท่านสามารถสื่อสาร และควบคุมจิตวิญญาณได้ สิบสอง ศิษย์คนไหนที่ได้รับการเป่ากระหม่อม ลูกคนแรกจะมีปานสีแดงๆที่หน้าผาก ตอนแรกเกิดแล้วค่อยๆจางหายไป สิบสาม ท่านเป่ากระหม่อมรักษาโรคที่หมอสมัยนั้นรักษาไม่ได้ สิบสี่ ตะกรุดที่ท่านสร้างขลังมาก จนศิษย์สมัยนั้นที่ไปเป็นโจรขมังเวทถึงขั้นยิงฟันไม่เข้า และสามารถล่องหนหายตัวได้ สิบห้า ท่านสามารถย่นระยะทางได้ ท่านเดินไปภาวนาไป เท้าจะลอยจากพื้นถึงจะวิ่งตามก็ไม่ทัน สิบหก ท่านทำน้ำมนต์ รดชนะคดีความได้ โดยหลวงพ่อเต๋จะเอาชื่อฝ่ายตรงข้ามเขียนใส่กระดาษเอายันล้อม แล้วใช้เท้าเหยียบขณะรดน้ำมนต์ ให้ฝ่ายเราไปขึ้นศาล พยานฝ่ายตรงข้ามจะจำอะไรไม่ได้เลยเมื่อต้องให้การ สิบเจ็ด วิชาสักยันต์คงกระพัน ยุคต้นเป็นหมึกยุคหลังใช้น้ำมันงา และไม่มีใครสักเสกทับท่านได้ มีเรื่องเล่าว่า ตอนที่ท่านสักยันต์ให้ศิษย์โดยใช้น้ำมันงา เมื่อศิษย์คนนั้นไปหาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อเปิ่นเพียงแค่ลูบหัวแล้วต้องหยุดท่องคาถา พร้อมกับลูบหัวอีกทีและบอกว่า อย่าให้ใครลงทับ เพราะหลวงพ่อเต๋ลงไว้ดีแล้ว สิบแปด ท่านสำเร็จวิชาการสร้างพระศิวลี โดยใช้ดินชนิดเดียวกับการทำกุมารทองเสกจนศักดิ์สิทธิ์ได้ สิบเก้า วัวธนูควายธนู ของท่าน สามารถถอนและป้องกันภัยอันตรายได้ โดยขณะที่ท่านอยู่โรงพยาบาลจนถึงมรณภาพ ท่านจะมีวัวธนูที่ท่านเสกไว้อยู่ข้างกายตลอด ยี่สิบ มีเรื่องเล่าว่า ถ้าหลวงพ่อเต๋บอกจะบวชให้ใครแล้ว คนคนนั้นจะไปบวชกับพระองค์อื่นอีกไม่ได้ มีคนเคยไปบวชกับพระท่านอื่น ผลก็คือ ใช้มีดโกนปลงผมไม่ขาด จนต้องจุดธูปขอขมาท่าน ยี่สิบเอ็ด ท่านรู้ล่วงหน้าด้วยญาณว่าศิษย์คนไหนจะมาหาท่าน ยี่สิบสอง ท่านสื่อสารคุยกับสัตว์ทุกชนิดได้ ยี่สิบสาม ท่านใช้วิชาณจังงังให้กลุ่มโจร ที่มาปล้นกลับตัวเป็นคนดีได้ ยี่สิบสี่ เวลาท่านเป่ากระหม่อมให้ใครแล้ว พระเกจิท่านอื่นจะไม่สามารถเป่าได้ โดยจะบอกว่าเต็มแล้ว เป่าไม่ได้แล้ว ยี่สิบห้า ท่านจดจำยันต่างๆได้อย่างแม่นยำอย่างน่าเหลือเชื่อ ไม่เคยพบเจอว่าท่านจารยันผิด หรือมีการลบแก้ไข ยี่สิบหก ท่านบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ จึงมีพระเกจิหลายท่านที่พบเจอท่านทางนิมิต แล้วเกิดความเลื่อมใสนับถือท่าน ยี่สิบเจ็ด ท่านนั่งสมาธิแล้ว ลอยจากพื้น พร้อมทั้งมีแสงสีทองอลามออกมาจากตัวท่าน บางครั้งก็เป็นรัศมีสีขาวสว่างไสวออกจากตัวท่าน ยี่สิบแปด ท่านเสกวัตถุมงคลให้ขยับได้ รวมถึงกุมารทองให้ลุกตั้งได้ ยี่สิบเก้า รูปถ่ายของท่านไม่ต้องผ่านการเสกก็ขลังได้ สามสิบ เจิมรถต้องให้ชนต้นกล้วย หรือไม่ก็เหยียบกล่องกระดาษก่อนออกจากวัด แล้วจะปลอดภัยตลอดไป สามสิบเอ็ด ท่านไม่อาบน้ำ หลายๆปี ร่างกายก็ไม่มีกลิ่นเหม็น สามสิบสอง เมื่อท่านละสังขารแล้ว ร่างกายไม่เน่าเปื่อย สามสิบสาม ทรายเสกของท่านใช้โรยปรับแก้ฮวงจุ้ย และอำพรางบ้าน เพื่อไม่ให้โจรเห็นได้ สำหรับตอนนี้ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ